สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกท่านมาฝึก skill การตัดต่อวิดีโอต้นไม้ด้วยตัวเราเองกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Vllo ของ Vimosoft จากประเทศเกาหลี และทุกๆชิ้นงานก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการตัดต่อ โปรดตามนิ้วมือขาวๆ ที่จะแตะบนฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ว่าเรามีลูกเล่นอย่างไรในการปรับแต่งวิดีโอให้ดูน่าสนใจ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันนะครับ เราลองมาเปลี่ยนใช้นามสกุล พี เอ็น จี สำหรับปลาที่เป็นโลโก้เป็นแบรนด์ของ Vllo นะครับ Vllo มีให้เลือกใช้ทั้ง App Store และ Google Play ครับ มีฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆ อัปเดตมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตัดต่อได้ง่ายมี Transition เยอะ เร่ง speed ความเร็ว Slow Motion มี Transition มากมาย มีสามารถ Picture in Picture มี Chroma Key เพื่อลบฉากหลังของบุคคล ทำโมเสสทำภาพเบลอ ทำ sound ประกอบ ใส่เพลงประกอบเอฟเฟกต์มากมาย มีสติ๊กเกอร์ มีแคปชั่น มีฟอนต์ ผมผ่านการใช้งานแอปพลิเคชันนี้มานานหลายปี จนทราบดีว่านักพัฒนามีการปรับปรุงแอปพลิเคชันนี้มาโดยตลอดครับ หากเราไม่ใช้ลูกเล่นหวือหวาก็ใช้ฟรี ถ้าเราเป็นสมาชิกของ iOS เสียสัปดาห์ละ ห้าสิบเก้า บาท แบบรายเดือน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท รายปี สองร้อยสี่สิบเก้า บาท และตลอดชีพ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ในส่วนของ Google Play นั้นผมไม่มั่นใจ น่าจะรองรับภาษาไทย พอดีผมใช้ของ iOS นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ใช้ Vllo เนี่ยแหละครับ มาเริ่มการสร้างวิดีโอด้วยกันกดเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นก็เลือกหาคลิป จะเป็นภาพนิ่งหรือไฟล์ GIF หรือ GIF ก็ได้นะครับ หลังจากนี้ยังมี Vllo Stock ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นฉากหลัง มีทั้งแนวนอนแนวตั้ง ให้เราเลือกหามากมาย มีแบ่งหมวดหมู่ เป็นประเภทของฉากหลัง เลือกขนาดของภาพนะครับ ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน อาจจะเป็น สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก หรือ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้ มีให้เลือกครบจบทุกฟอร์แมต หากเรากดจุดไข่ปลาสามจุดก็จะเป็นการตั้งชื่อแก้ไขชื่อ อันนี้เราก็ตั้งชื่อเป็น cut นะครับ cut แล้วถ้าเราครับเป็นภาษาไทยก็ได้ มาถึงเรื่องเสียงประกอบ เสียงประกอบของ Vllo นะมีมากมายนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม ไฟล์เสียงของ Vllo ไม่ติดลิขสิทธิ์บน YouTube นะครับ ยกเว้นไปใช้เผยแพร่ทางทีวีและวิทยุ เพลงประกอบก็จะมีมากมาย มีสั้นมียาวให้เลือกใช้เหมาะกับคลิปที่เรามาใช้ การนำไฟล์ข้างนอกมาใช้ก็ให้ระวังเรื่องการลิขสิทธิ์เวลาเราไปใช้ทางการค้า ด้าน Sound Effect เสียงประกอบก็มีเยอะทีเดียวครับ ลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันใช้บน YouTube และ Facebook อะไรได้หมดครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์ ทดสอบเสียงกันครับ เขาจะจัดหมวดหมู่เป็น Animal เป็นเสียงสัตว์ อ่า เป็นเสียง Action เสียงต่อย เป็นเสียงเด็กหัวเราะ ครับ ใช้ได้เยอะมากนะครับมีให้เลือกใช้เยอะมาก เรียกว่าเลือกกันจนเมื่อยแล้วครับ นอกจากนี้ยังอัดลายเสียงได้ด้วยนะครับเลยกดปุ่มเขียวเนี่ยนะครับ อัดเสียงประกอบ เลือกใส่สติ๊กเกอร์น่ารักบนวิดีโอก็ได้เหมือนที่เราเห็นบน YouTube นะครับ กด ที่เป็นสามเหลี่ยมก็จะขยายจอให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะเลือกสติ๊กเกอร์ ดูว่าสติ๊กเกอร์มีลูกเล่นมากมายมีเป็นผมว่ามีเป็นหลายร้อย เป็นตัวอักษรก็มีเป็นพลุเป็นไฟเป็น ปุ่ม Subscribe เป็นหัวใจเป็นโอ้สารพัดรูปสัตว์ เลือกจนเมื่อยตาแล้วครับ ตัดสินใจไม่ถูกบางทีไม่รู้จะใช้อะไรดี เขาจะหย่อยอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับทุกซีซั่นจากนั้นก็เลือกกรอบใส่ภาพได้ด้วย ก็จะเพิ่มความน่ารักความสดใสก็จะมีกรอบ หุ้มภาพ หุ้มวิดีโอ จะดูเก๋ดูเท่ เข้าไปอีกแบบหนึ่ง จากนั้นก็จะมี template นะครับ template หลายคนสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ สมมติมันจะมี พลุขึ้นมา มี มีดาวกระพริบระยิบระยับ มี เหมือนพลุเนี่ยดูเป็นพลุ มีดาวตก มีพลุหลายแบบมีใบไม้ร่วง โอ้มีสารพัดครับ นี่มีต้นไม้ค่อยๆไหลขึ้นมามีเงินดอลลาร์ ร่วงหล่นอ่านี่ก็เป็นแบบ สวยงามเป็นเม็ดหยดน้ำ บางทีเราก็เหนื่อยกับการเลือกลูกเล่นพวกนี้นะครับซึ่งเขาจะอัปเดตมาตลอดเวลามี ทุกๆซีซั่นนะครับเขาจะอัปเดตมาเยอะมากอันนี้กดพิมพ์ข้อความลงไปก็ได้นะครับข้อความนี้ก็มี ให้เลือกทั้งเป็น text แบบ ขยับได้เป็นสีสันมีฟอนต์มีล้อมกรอบมีบนพื้นหลังมีบนพื้นใส มีกระพริบ วิบวับมีเป็นแบบข้อความ มีเป็นวงกลมมีเป็นป้ายมีเป็น บนสมุด ครับสารพัดเลยครับให้เลือกจน เรา create สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้เราสามารถแทรกไฟล์ตรงมีปุ่มข้างล่างนะครับ จะแทรกไฟล์เป็นวิดีโอก็ได้เป็นภาพนิ่งก็ได้ เอาไว้ เรียกว่า picture in picture ลองแทรกโลโก้นะครับเป็นไฟล์เป็นไฟล์ GIF ก็ได้นะครับ เราลองมาปรับแต่ง ขยายยืดหดขนาดเลือกปรับเอฟเฟกต์ของภาพให้เป็นโทนสีที่ ตุ่นๆคล้ายๆเราใช้ ฟิลเตอร์ของ Instagram นะครับ เราเลือกไฟล์ GIF หรือ GIF ที่ทุกคน พูดถึงนะครับก็มาปรับ ปรับสีโทนสีดูนะครับมีสีสันมากมายให้เลือกแต่ง สนุกสนาน ถ้าคนชอบตัดต่อวิดีโอนี่จะสนุกเลือกความทึบแสงความโปร่งใสของภาพได้ด้วยครับ มีเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อย อันนี้เราเป็น สี่สิบสอง ให้ดูนะครับ ถ้าเราเห็นเครื่องหมายถูกสองอันก็เป็นคำสั่งให้เราใช้กับหลายๆจุดหรือทั้งหมดก็ได้ เลือกความช้าความเร็วของคลิป ปกติจะเป็นหนึ่งคูณนะครับ ถ้าเป็นช้า slow motion ก็ ศูนย์จุดห้า ถ้าเร็วก็ปรับได้ถึง แปด คูณ เลือก Animation ตอนเข้าออกทั้งก้อนจะเป็น in เป็น overall หรือเป็น out จะเลือกขาเข้าขาออกหรือทั้งหมดของคลิป ในการปรับแต่งภาพที่เราแทรกมาได้ทั้งหมดครับ อันนี้เป็นวิดีโอสต็อกเราลองเลือกมาดูนะครับ เลือกไปสร้างเป็นแนวตั้ง อันนี้เราทำเป็นแนวตั้งก็เลือกแบบแนวตั้ง นี่ไปดาวน์โหลดเก็บไว้ มีลูกเล่นมากมายทั้ง season ครับ เป็น background ล้วนๆ เป็นพลุครับ นี่ครับ เป็นนับถอยหลัง เป็นเส้นกราฟแท่ง เป็นชีพจร เป็นลูกโลกหมุน เป็นเหมือน The Matrix ก็มีสารพัด สำหรับการใช้งานนะครับ ถ้ามีปุ่มอันนี้สำหรับขยายให้เต็มจอ กดข้างบนก็จะเป็นการเซฟภาพลงในเครื่องนะครับ เอาไว้ทำเป็นภาพปกก็ได้ ใส่ภาพ ลองเลือกภาพซ้อนเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเลือกภาพที่เป็นไกกัส ก็ซ้อนเข้าไปย่อขยาย ทางเมนูด้านบนจะมีรูปแม่เหล็กนะครับ ถ้าเรากดวางกดใช้นะครับ เวลาเราวางภาพมันจะกดลงล็อกดังกึก มันจะเหมือนดูดติดเข้าไปตรงกลางภาพหรือเส้น ให้ลองมาใส่ลูกเล่น หาภาพเข้าไปเพิ่มเติมว่ามันจะให้ตอนเข้าเป็นอย่างไร มีให้เลือกให้แบบวิ่งไปทางซ้ายขึ้นไปข้างบน ให้เลื่อนลงมา ให้เขย่า ให้หมุน นี่ให้สั่นๆนะครับ โอ้มีสารพัดลูกเล่นนะครับ มีทั้งเป็น overall ก็มี overall ก็จะแบบทำทั้งหมด เวลาตอนออกจะเป็นยังไง ตอนออกจะให้กระพริบหรือจะให้หมุนก็ได้นะครับ จะลองเติมเอฟเฟกต์สีลงไปบนภาพที่เราใส่เข้าไป มีให้เลือก เหมือน Instagram นะครับ ฟิลเตอร์ เหมือนกัน ใส่ได้หลากหลาย ทดลองเล่นดูนะครับ ถ้าชอบก็ใช่ ถ้าไม่ชอบก็ลบได้ครับ ลองเลื่อนแถบ Partial Setting นะครับ เป็นการกำหนดจุด ว่าจะให้จุดเริ่มต้นสมมติเราวางภาพไว้ที่ด้านล่างข้างบน เวลาตอนออกให้ไปไว้ข้างบน เราสามารถกดจุดเข้าจุดออกของวัตถุได้ทั้งหมดนะครับ ตามคำสั่งของเราเลย มาดูเอฟเฟกต์อื่นๆ อันนี้ก็จะใส่เปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นสีต่างๆ เป็น gradient นะครับ เป็น pattern เรียกได้ว่าหรูหรามาเห่าเลยครับสำหรับลูกเล่นของแอปพลิเคชันนี้ ลองชมตัวอย่างที่ผมใช้ Vllo ในการตัดต่อภาพต้นไม้นะครับ จะมีการทำภาพซ้ำ ซูมภาพ reverse ภาพ ตัดต่อได้อย่าง เรียบเนียนโดยไม่ต้องใช้ transition ใดๆ มาดูไอคอนสำหรับการตัดต่อพื้นฐาน ถ้าเราเลื่อนตรงนี้นะครับ เป็นการเลื่อนทีละเฟรม ถ้าเป็นการไกลก็จะเป็นการตัดคลิป ถ้าเป็นปุ่มอันนี้ก็จะเป็นการยกเลิกหรือย้อนกลับไปก็ได้ครับ อาจจะมีเส้นสีแดงนี่ก็คือเป็นตำแหน่งที่ไฟล์เล่นมา อันนี้เป็นปุ่ม partial setting นะครับ ไว้กำหนดจุดที่เคยว่าไว้ข้างต้นนะครับ เวลาเราสั่งคำสั่ง สั่งให้ slow motion ภาพก็ได้ ซูมเข้าไปนะครับ มีทำเป็นเส้นกริด ตัดคลิปจากตรงนี้ก็ได้ ตรงที่เป็น ส่วนของการใส่ footage นะครับ ใส่ได้เหมือนกัน ย้อนไปย้อนมา กดปุ่มลบเพื่อลบคำสั่ง mark ออกไปก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับปรับแก้ได้ตลอดครับ ขึ้นอยู่ความพอใจของทุกคน มาดูเรื่อง transition การเชื่อมภาพ ปกติแล้วจะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ จะเป็นจุดไข่ปลาเราสามารถ เลือกได้ว่าเราจะเอา transition แบบไหน เป็นกราฟิก เป็นภาพเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เป็น fade in fade out ขยับภาพไปทางซ้ายทางขวา มีทั้งธรรมดา advanced แล้วก็เป็นกราฟิก ถ้าสังเกตมืออาชีพทั่วไปเขาจะไม่ค่อยใช้นะครับ ใช้วิธีการถ่ายภาพเป็น transition มากกว่า แต่บางทีเราก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ ถ้าเป็นภาพนิ่งส่วนใหญ่เราใช้ประมาณ หนึ่ง วิ ลองชมจังหวะการตัดนะครับ มาให้เลือกชมการตัด เวลาการตัด เราจะเน้นจังหวะที่เราจะยื่นมือไปจับต้นไม้ หรือเวลาเราพลิกใบ เราจะตัดทีหนึ่ง เมื่อเราตัดนะครับ ก็จะมีส่วนที่เราลบด้วย เราก็ต้อง ตัดไปลบไป ตัดไปลบไป เลื่อนภาพ ที่เป็น ไปซ้ายขวาเนี่ยแหละครับ มันจะมีแถบให้เราเลื่อนที่เป็น ขีดขีด ที่มือเห็นที่มือผมนะครับ จะเป็นขีดขีดนะจะเป็นใช้ หลักเลยนะครับ ในการเลื่อนไปเลื่อนมา มีตัดมีลบ มีตัดมีลบ ถ้าลบก็เป็น delete เป็นถังขยะไป จังหวะ ยื่นมือ จังหวะไปจับต้นไม้ก็ตัด ต้องลองไปฝึกตัดดูครับ จะรู้ว่า ส่วนไหนผมลบ ส่วนไหนผมตัด ส่วนไหนควรตัด ส่วนไหนควรเอาไว้ เวลาภาพเพภาพออกมาก็จะดูดี ดูชอบมากกว่า วิดีโอที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ถ่ายแบบลองเทคนะครับ ต้องขอออกตัวเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้จบ การตัดต่อภาพยนตร์นะครับ จบเกษตรครับ แล้วก็มาฝึก กันทีหลัง สำหรับการตัดต่อซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวครับ ทุกคนสามารถฝึก skill นี้ได้ อย่างไม่ยากเย็นแค่ อาศัยความชำนาญ ลองทำไปเรื่อยๆครับ เมื่อก่อนผมก็ทำไม่ได้แล้วครับ ก็ฝึกลองดู คลิปของคนอื่นว่าเขาทำกันยังไง เราก็อาศัยจำเข้ามา แล้วก็มาลองดูถ้าเราชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นละครับ นะครับ จะมีจังหวะการตัดการพลิกใบ การจุดไหนควรจะเป็น slow motion จุดไหนควรจะทำภาพ ให้มันซ้ำๆก็มีเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับประเภทของคลิป จะจิ้มไอคอนเพื่อย้ายตำแหน่งก็ได้นะครับ เลือกย้ายตำแหน่งทีละไฟล์หรือหลายๆไฟล์ ย้ายไปวางในจุดอื่น ก็จะมีเลขตำแหน่งบางทีเราก็ต้องจำนะครับว่า ตำแหน่งหมายเลขที่เราจะไปวางเนี่ยมันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ หมายมั่นแล้วเราก็ลากลงไปครับไปวางในจุดที่เราต้องการ แต่ก่อนจะตัดไฟล์เราต้อง แยกหมวดหมู่ของคลิปไว้ก่อนด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีปุ่มฟิลเตอร์ให้เราเลือกใช้ด้วยครับ มันมีฟิลเตอร์สารพัดฟิลเตอร์ซ้อนไปซ้อนมา อยู่ภายในแอปพลิเคชันนี้ ผม เรียกได้ว่ามีเยอะทีเดียวครับลองปรับสีดู เยอะจน ต้องร้องขอให้พอครับ มีแบ่งเป็นเรโทรให้ภาพเป็น motion ก็ได้ขยับไปขยับมาเป็นแบ่งเป็น split เป็นภาพสามภาพสี่ภาพ ทำเป็น mosaic mosaic ก็จะเป็น มีทั้งเป็นแบบพิกเซลหรือเป็นเบลอ ปรับขนาดความเบลอปรับขนาดพิกเซลได้เหมือนกันหมดครับ มาดูตัวอย่างการตัดงานอีกชิ้นนะครับ ลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ย่อขยาย ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดครับ ให้ภาพสไลด์ลงมา ทำเป็น ให้พอดีกับกรอบ ทำเป็นพื้นหลังให้เป็นสีอื่นก็ได้ครับเป็น background เป็นสีอื่นนอกจากสีดำ หรือค่อยๆเลื่อนภาพซูมภาพเข้ามา ก็ยังได้ อันนี้เป็นภาพ ลองเลื่อนดูให้เลื่อนลงมาด้านบนลงมาด้านล่างให้ค่อยๆซูมเข้าหาเราก็ได้หรือซูมออกก็ได้ ปรับได้หมดนะครับสำหรับ Vllo เรามาลองปรับแต่งภาพนิ่งให้มัน fade in fade out ในลูกเล่นต่างๆ ที่เราต้องการก็ได้ครับ อาจจะ ขยายออกด้านข้าง หรือ fade ภาพเป็นสีขาว เวลาออกเป็นสีดำก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ fade เป็นสีขาวค่อยๆเลื่อนซูมขึ้นมา เราสามารถใช้ภาพนิ่ง มาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูน่าสนใจมีมิติมากขึ้นก็ได้ครับบางทีไม่จำเป็นต้องใช้ คลิปภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด แล้วก็ปรับมาใช้ภาพนิ่ง แล้วก็ใช้วิธีการ partial setting เอา หรือจะย่อ ซูมขึ้นมา หรือจะย่อกลับลงไปก็ได้ครับ ถ้าเราเลือกแบบ overall ถ้าเราใช้ทางขวาไปซ้ายไปขวาขึ้นลงมากๆเราก็จะเวียนหัว บางทีก็ใช้แบบธรรมดา แล้วก็สามารถ ปรับความเร็วได้ด้วยครับ ให้มันเขย่าให้มันดีดให้มันหมุน ให้มัน เหมือนกระดกนิดนึงก็ยังได้ แล้วแต่เราต้องการแต่ถ้า เลือกใช้ที่มันหวือหวาเราก็จะรู้สึกเวียนหัว ทั้งคนดูและคนตัด ก็ใช้ลูกเล่นให้น้อยที่สุด สำหรับ คนสูงวัยก็จะดูการปรับเปลี่ยน ภาพที่รวดเร็วได้ลำบาก ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็จะชอบนะครับ ตัดปุ๊บตัดปั๊บ นอกจากนี้เราสามารถ จิ้มค้างไฟล์เพื่อ เลือก การเลื่อนภาพ เดินหน้าถอยหลังก็ได้นะครับแต่จะไม่ค่อยสะดวก นี่มาดูการ ปรับขนาดภาพ ครับแล้วเราก็เลือกภาพ ที่เราต้องการให้แค่หนึ่งวินาทีพอครับ ปรับมันจะเปลี่ยนภาพทุกหนึ่งวินาทีฟุบปุ๊บปุ๊บเหมือนตามจังหวะนะครับ การตัดต่อวิดีโอก็จะต้องมาดูผลลัพธ์จากที่เราใส่ เอฟเฟกต์ใส่ transition ใส่ลูกเล่นต่างๆลงไปบางทีผลลัพธ์อาจจะ ไม่ดีเหมือนที่เราคิดไว้ก็ได้ ก็ต้องมาปรับแต่งมาจูนมาแก้ไข ตัวอย่างการนำภาพนิ่งมาเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นใบไม้ที่ผม ได้ลบฉากหลังไปทั้งหมดด้วยโปรแกรมอื่นนะครับจากนั้นก็เอาภาพที่เป็นนามสกุล พี เอ็น จี หรือ พี เอส ดี มาใส่ จัดเรียง ลงไปนะครับ วางตำแหน่งมาร์กจุดเอาไว้ จากนั้นก็ ลองขยับเลื่อนดูครับ อันนี้เป็นตัวอย่างจริงที่ปรากฏบน YouTube ที่ผม ได้เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ครับใช้แอปพลิเคชัน Vllo นี้ทั้งหมด มีแค่การลบฉากหลังของภาพที่เป็นต้นไม้เนี่ยนะครับใช้โปรแกรมอื่น แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปกำกับว่า ใบไม้ชนิดนี้ มีชื่อว่าอะไรไมแคนส์ลูปินัมไกกัสหรือเมลาโนไคซัม ก็จัดวางเลือกฟอนต์เลือกสี เลือกเอฟเฟกต์มาใส่ก็ได้ครับ จะใส่เอฟเฟกต์ ก็ต้องกะจังหวะนะครับว่าเวลาใบไม้ตกลงมา ควรจะให้มีเอฟเฟกต์ มาพอดีจุดนั้นอย่างไรเลื่อนไปเลื่อนมาบางที คลิปแค่ สามสิบวินาทีใช้เวลาทำเป็นชั่วโมง เป็นสองชั่วโมงก็มีครับ การวางโลโก้นะครับ พอวางแบรนด์ลงไปก็จะไปวางที่มุมใดมุมหนึ่ง บางทีเราก็จะให้มันขยับไปก็ได้ครับ ก็จะให้มันไปอยู่ตรงจุดท้ายของคลิป ลองชมตัวอย่างงานนะครับที่เสร็จแล้ว และสำหรับเกษตรกรที่อยากฝึกฝนตัวเองก็ลองตัดต่อวิดีโอเล่นกันได้นะครับ ยุคนี้ ปลูกต้นไม้อย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ จะต้องทำอย่างอื่นด้วย เมื่อฝึกจนคล่องก็จะมีวิดีโอคลิปนำเสนอมากมาย อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ยังมีรายละเอียดซับซ้อนกว่านี้นะครับ จะต้องอาศัยประสบการณ์ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ